ตอนนี้แม่หน่อยสั่งอาหารอยู่ที่ร้านไทยนะคะเพียสมอลแรตเตอร์นะคะ ก็จะมีไก่ทอดนะคะไอ้กุ้งทอดนะคะ กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ให้แล้วก็เป็นไก่สะเต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ข้าวเซตนี้อยู่ที่ร้อยสามร้อยยี่สิบเก้าโครนนะคะ ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินกันเลยนะจ๊ะ อร่อยไหมเธออย่าให้กล้อง อย่าให้แก้วเบียร์เธอมาโซนของฉันนะ นี่จะเห็นจังไหนเนาะค่ะ มันกล่องอยู่ในนั้นนะคะนะคะ มันก็คงจะไม่ work สักเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวชิมให้ดู กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ ลูกมันไม่อยากให้ถ่ายถึงมันกวนมากกว่า
ฮะ
มันไม่อยากให้ถ่ายโดนมัน มันถือศีลศีลหมดทุกอย่าง
รู้จักบ้านไทยไหม รอกับบ้านไทย บ้านไทย เดินไปอีกมันอยู่บนเขา
แซ่บๆเรากิน
ใช่เหรอใช่มันอยู่ฝั่ง
โอ้โห ไก่สะเต๊ะ ไม้เบลเลอร์ ดี
ฮะ อร่อยไหม
ชิ้นเบลเลอร์เลย ทั้งอกเลยอะ
อันนี้อะไรเนี่ย
กุ้ง ชิมไหม อร่อย อืม
อยู่นี่มันติดติดสถานีรถไฟอ่ะติดเซ็นทรัลแต่ว่ามันก็ไม่ติดมากแต่มันเดิน ตรงเลยอ่ะ ทางไอ้ไทยผัดไทยเดียรี่อ่ะ แล้วก็มีมีร้านเบียร์แล้วก็บ้านไทยแล้วก็ตรง เออนะเหรอ
แซ่บแซ่บ
ทีมไฟเวกเนี่ยห้า
แกงเขียวหวาน
มันไม่มีลิฟต์อ่ะ
กะเพราเนื้อ เกะกะแกไหมวะ
เกะกะถาดน่ะ
อยากกินผู้ดีก็ใส่ถาดอย่างนั้นแหละ
ไม่อยาก
มันจะได้เอาเก็บเข้าที่เอ้า
อุ้ยเย็ดแม่หนูล้มแล้วกล่องใหญ่น้อย
เบียร์เครื่องแก้วมึงก็ก่อกวนกูเนาะ
<laughs> บอกแล้วว่าให้กินนี่กินหนูกินเบียร์แค่นี้หนูเมานะ
พี่น้อง
พูดอะไรนะพูดคือ
คือเนาะ
บอดีถ้าบางอันนั้น <laughs> ได้อุ้มหนูกลับบ้าน
ผัดไทยเดียรี่
เดี๋ยวนะลืมชื่อ อร่อยดีใช่ไหม
<laughs> ฮะสวัสดี
โอ๊ย
<laughs> อร่อยดี อ้าวของพี่ยังไม่ได้เหรอ
ร้านสวัสดีเดี๋ยวมา ของเขากะเพราไก่
อร่อยมากแกงเขียวหวานอ่ะ
อร่อยมีกับฉันด้วย มันไม่ไม่หมดหรอกเยอะ อืมกะเพราเนื้อจานละห้าร้อยบาท
เปลี่ยนเป็นบ้านซื้อ
บาท
สวยไหมสวยไหมกล้องนะ เห็นไหม
สวยมาก
ห้าร้อยบาทนะกะเพราเนื้อ
ไม่รู้แม่กับตี
มาเลยนะคะร้านนี้
แมนน่ะ
ร้านสวัสดีที่สต็อกโฮล์มนะคะ
แมนน่ะ
ตรงใจกลางเมืองช้อปปิ้ง ชิมหน่อยวะ
เนี่ยบ้านเขาเนี่ยเนี่ย
ชิมกะเพราเนื้อเขาก่อนนะคะ
บ้านเขาเนี่ย
โชคดีมากอยู่ไกลโรงแรมไม่หน่อยพร้อมนะคะ
โต๊ะรับแขกเขา
อืม
เนี่ยนี่โต๊ะรับแขกนี่ของกูก็ไปจัดเอง เนี่ย ห้องรับแขก ห้องรับแขก บ้านที่บ้านเนี่ย นี่นี่ตู้
มันเยอะมากว่ะปิวบี
นี่ห้องรับแขกนี่มีโต๊ะอาหาร อันนี้
มีการว่าลูกอยากกลับบ้านแล้วฉันจะไปส่งลูกเหรอไอ้ตอเหล
สีขาวหมดบ้านเขา
อัดคลิปอยู่นะ
นี่ตู้
อ้าวกำให้ตู
อืม อัดคลิปอยู่นะ อย่าเปิดเผยตัวตนม้วนหางไว้ลูกเดี๋ยวคืนนี้แม่จะพาไปปล่อยหาง
ข้างล่างที่นอนอ่ะ ไปนอน นี่ห้องเนี่ย นี่กูไปจัดใหม่ นี่กูจะไม่เอาเนี่ย
หลายหลายพี่น้องเป็นไห่กับเขาหลายเลย
นี่บ้านที่เมืองไทยที่กูไปทำ
เรื่องของน้องเขากับข้าวเนื้อขนาดที่น่ะ
ไม่รู้
แซ่บแซ่บ แซ่บ
บ้านที่ไทย
ให้เยอะอยู่นะแม่
อืมให้เยอะมาก
นั่งหลับเนี่ยเนี่ย ไทยอีสานที่ก่อนจะตาย
ลูกชายคนวันเกิดพรุ่งนี้ หนูก็เลยกระติด มาเกิดเป็นวันเดียวกันกับฉันเลย
ให้แม่โรงพยาบาล มีทุกอย่างนะ
อันนี้ไม่พอ หามึงกำลังกินข้าวแซ่บๆกำลังกินเบียร์มันสิใส่โรงพยาบาล กูยังบ่พาม คุณลูกค่ะที่คุณแม่ยังบ่พร้อมนะคะ แม่อย่าไปวัดกระดูกตัวเอง
เนี่ยหัวนอนเนี่ย
อ๋อมันอยู่หลังโรงพยาบาลนี่ดีด้วยแหละ
จะให้ดู
เอ้าเพราะว่ามันเขาบอกหยอกพี่น้อง มันอยู่หนาโรงพยาบาลนี่ดีนี่ค่ะโรงพยาบาล แม่บ่พร้อมมื้อนี้แม่ร่างกายโอเคค่ะ แม่ firm แซ่บ อร่อยมากแกงเขียวหวานมีแกงกิน
น้ำพริกนะ เอาวะเดี๋ยวให้ไปตักมาให้
เขามีสลัดน้ำเด้ แค่ในจานเนี่ยเอาให้มันหมดก่อนเถอะ
ที่อย่างไรผัดกะเพราไก่
ลืมแล้วมั้งไม่ลืม ตามคิวหรือเปล่า ให้เดินไปถามเลย ไม่ใช่เขาลืมของแกเหรอมันมาแล้ว โทรแวกหรือเปล่า
ได้มันจะ
เออ เพราะอะไร
คอยอาหาร
พูดไทยได้ด้วย
มีเมียไทยนะคะ
อะไรว่าเมาล้มแล้วนั่น
โอ้ยโอ้ยอุ้มลูก <laughs> ยายน้อย ยายน้อย โอ้ยเมาล้มแล้วว่าหันไปอุ้มลูก <laughs> เฮ็ดบาปมันเนาะ
มันอยู่หน้าโรงพยาบาลไง
เขาก้มอุ้มลูกว่านั่นมันเมาล้มแล้ว
ใครกันแน่
อืม มึงกับข้าวไก่มึงกับข้าวไก่เขาเขาไปละล้านจานเขาค่ะ กะเพราไก่น่ากินไหมคะ จานละห้าร้อยบาท เขาแกคงจะสนิทกับเจ้าของร้านด้วยแหละ
ขอบคุณคนเลี้ยงค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะวาชิกุดนะคะคุณลูก
เอาบุญมาฝากนะ
รับไปเต็มๆค่ะ ลืมลืมกระป๋องปลาแดกจะได้กลับไปโรงแรมน้ำมันยายหน่อยอีกไปเอากระป๋องปลาแดก
<laughs>
ยายหน่อยย่างหัวถนนนะว้ายห้อง
สมบัติอันล้ำค่า
เออ นึกได้แหกปากร้องสลั่นเลย
แดดยังออกเลยว่าหนาวนะ
แม่ชิม
กะเพราไก่ อุ้ยเขาให้แบบไก่เป็นไก่เนาะ ฉันว่า ดีกว่าเมืองเราอยู่
ทำโอเคดีกว่าบ้านเราอีก
อืมรสชาติโอเคไหมโอรสชาติเมืองไทยเลยไหม อร่อย อืมไก่กะเพราไก่
เดินออกมาจะไป
รสชาติเมืองไทยเลยพี่น้องมึง
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้เลิก
ที่ไอ้ซานวิเกนทำไม่อร่อยนะ
เฮ้ยกูอัดคลิปอยู่
เอายายน้อยลบออกเลย
ซานวิเคนสมัยก่อนร้านกูทำเนี่ยไม่อร่อย มึงนี่หาเรื่องให้กูละ
อืม ร้านสมัยก่อนไม่อร่อย
นี่เขาเปิดมานานแล้ว
อยู่ยังกับมึงแก่งักในเมืองซานวิเกนเนี่ยนะสมัยนู้นสมัยนี้
เขาเปิดนานแล้วเขาเปิดตั้งแต่
อุ้ยแต่ว่าของเขาอร่อยทุกอย่างนะเนี่ยตรงเนี้ยบอกเลยว่ารสชาติเหมือนเรากินเลยเหมือนเราทำกินที่บ้าน จานละร้อยก็ไม่แพงนะ
หมวยไม่ไปมันไม่
ดูอาหารเขาดิ
ดูดิเนี่ย ได้สามอย่างแน่จะกินหมดเลยยาย
กู กูไม่ไหว
เอาไหมพี่
มันเยอะมาก ช่วยกูหน่อย ข้าวนะเอาไว้เอากินไว้ทีหลัง ตอนนี้ไม่หิวหรอกตอนเต้นกลับมานู่นแหละจะได้พึ่งเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนเข้าบ้าน กินเหล้าแล้วไม่อยากกินกับแกล้มไงไม่อยากกินข้าววันไหนเด้
จ้ะ
เพราะว่ากินบ่ได้มันจะทำลายหลักฐานตัวเอง
แหม
อืม
จะได้บอก
อืมมันจะได้ของ
แต่วันนั้นแปลกประหลาดมากหนูกินกาลาตากีฬาสามช็อตไม่เมาเลยถ้ากินข้าวเยอะ ปกติหนูเมาหัวที่หัวตำอ่ะ
ฉันกินข้าวแล้วฉันไปกินเบียร์กินอะไรต่อไม่ได้ไง
พี่ไม่ต้องร้องทำอีน
ตกลงป้าแกไม่มาใช่ไหม
ไม่มาแต่ไม่มา อีกหน่อยโทรศัพท์ไม่หายไงนะมันจะลงพื้นนะ
โบกมือนะ เรื่องมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ถึงสถานีรถไฟก็ โอ้โหโบกมือ
เสียดายที่เพิ่น
มอเตอร์ไซค์ไม่มีเลย
แฟนเพิ่นนั่งเครื่องมาแล้วเจ็บสะโพกนะคะก็เลยสิบ่ได้เที่ยวนำกันเพิ่นโทรมาแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ตื่นเช้านะมื้อเช้าเพิ่นตื่นตีสามน่ะ บ่เหนื่อยนะ
คนป่วยด้วย
อืม คนป่วยได้เห็นหน้าก็ดีใจแล้วว่า ก็เลยบอกว่ามื้ออื่นถ้ามีเวลาเดี๋ยวไปกินกาแฟนำ
ป่วยกับป่วยเจอกัน
อืมป่วยแกป่วยจริงๆทั้งคู่อ่ะ
อ้าวรูปถ่ายเมื่อกี้หายไปไหนวะ
หมวยเซิร์ฟอีกอัน
อืม
มันบอกป่วยป่วย
เออ มื้อนี้ตะล่อนป่วยทั้งคู่ทั้งหมดเลยหมดทีมเลย
สี่คน
เอียง
พวกเรามีแต่พวกป่วยๆมาด้วยกันไง แล้วมาเจอคนป่วยคนป่วยก็ป่วยเราก็ป่วย
แล้วคนนึงไปเขาวัดมาก่อนก่อนมาเจอกันเอ้าแบบเนี้ยบุญสงอ่า
ซอสสเต็กก็แซ่บๆพี่น้องบ่ได้ว่าตั้งตีเอาเด้บ่ได้ว่าเสียนี่เด้ถ้าบ่แซ่บแม่น้อยก็บอกว่าบ่แซ่บนะ
อืม
นี่บอกเลยว่าแซ่บ
อร่อย
โอ้ยนี่ของแม่เนี่ย นี่เนี่ยก็ค่าแคสเลยบ่ได้กินละ
อืม
กินพอห้องทองก่อนนะคะ เพราะว่ามื้อแลงมันจะเที่ยวเดี๋ยวจะไม่ไหว มื้ออื่นสิ พยายามกินอาหารฝรั่งให้เบิ่งแล้วกันนะคะถ้าไหวนะคะด้วยแรงจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ